ฟ้ายังนำอยู่นะครับ
โอ้โห ถ้าเปิดแบบนี้เก็บเพชรยังไม่ทันเลยไม่เป็นไรนะครับหลังครับลูโซ่ยังขาแข็งอยู่นะครับตอนนี้เอาอยู่ที่สันติภาพสันติภาพไปได้ครับ โอ้บางลูกนี้ก็จะดี เลยนะครับเพราะว่ามีนักเรียนมาสมัครเรียนยูโดนะครับ ก็ต้องวายุมาสมัครเรียนยูโดกับคุณบิว เจ้าบิวซุ่มซ้อมมาเป็นแรมปีนะครับ มาเพื่อทีนี้อาเบอร์ทีแล้วตัดบอลได้นะครับ บอกว่าจะเปลี่ยนตัวก็เดินกลับเข้ามานั่งที่เชียร์เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ของสีแสด เชียร์อยู่ในใจครับ เดินเดินอยู่หน้ากองอำนวยการนะครับตรงผมหญิงปินบอกว่าเล่นได้ดีแล้วน้องๆเลย อามาสิงานได้ลูกคุกคิกอยู่ที่กลางสนาม แล้วก็ส่งให้สัสิภาสัสิภา เสียงนกหวีดหมดทางสีแสดนะครับสีส้มนะครับนำสีน้ำเงินอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผู้ทำประตูนะครับก็คือ
โอเค
เอาแล้วตอนนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีส้มมายังไงสีส้มสีส้มสีส้มไปอยู่เอ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงินโอ้โหสีแสดสีแสดเราจะเอาคืนให้ได้เอาคืนให้ได้นะครับเราจะแข่งในสองในสามเท่านั้นนะครับสีเหลืองไม่เกี่ยวนะครับตอนนี้ดึงกระชากนะครับไม่หลุดไม่อยู่แล้วครับตอนนี้สีน้ำเงินไม่อยู่แล้วสีน้ำเงินลอยไปแล้วครับ สีน้ำเงินชนะนะครับผม สีน้ำเงินชนะหนึ่งเสียหนึ่งนะครับเอาเอาดึงเชือกไปให้ตรงครับ เนี่ยเอาเซตนี้เซตนี้ครับรู้แล้วครับไม่รู้จะออกอยู่ออกจากครับสีแสดสีแสดจะนำได้ไหมสีน้ำเงินสีน้ำเงินว่ายังไง สีแสดครับสีแสดสีแสดสู้ตายสีแสดสู้เพื่อนสีน้ำเงินเอาเอา ยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเส้นเอาเร็วเร็วเอาขึ้นสตาร์ทสีแสดว่ายังไง สีน้ำเงินหมดแรงแล้ว สีแสดสีแสด
นัดหนึ่งสองหนึ่งสองนัดหนึ่งสองนัด
สีแสดว่าไง สีแสด หยุดได้ไหมสีแสด อ๋อสีน้ำเงินสีน้ำเงินหมดแล้วครับสีแสดโอ้ยโอ้ยโอ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีแสด สีแสดสีตอนนี้ยังไม่ไปไหนนะคุณน้ำทิพย์จะไปช่วยนะครับคุณน้ำทิพย์จะเข้าไปช่วยเด็กนะครับเดี๋ยวเราปรับฟาวนะครับ เอาสีน้ำเงินเอาสีน้ำเงินว่ายังไงอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่นะครับโอ้ เอ้าเอาแล้วครับตอนนี้เซตที่สองว่ายังไงสีน้ำเงินสีน้ำเงินได้ทานข้าวมาหรือเปล่าเอาสีแสดสีแสด สีน้ำเงินตอนนี้สีน้ำเงินยังยังยึดไว้นะครับยังกระชากไม่ให้หลุดเลยนะครับสีแสดสู้สุดใจนะครับใจจะขาดแล้วว่าเพชรดาเป็นยังไงลูกอ๋อเพชรดา เพชรดาไม่ต้องมันต้องขนาดนั้นลูกโอ้ยโอ้ยท้ายออกใกล้ๆเนี่ย เอาเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงว่าสีแสดสีแสด อ่า สีแสดจะไหลอยู่ไหมจะฉุดอยู่ไม่อยู่สีน้ำเงินสีน้ำเงินมาครับหนึ่งเมตรครึ่งครับมาเกือบครึ่งทางแล้วสีน้ำเงินสีแสดเอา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  เอาสีแสดสีแสดอย่าให้ถึงอย่าให้ถึงเส้นอย่าให้สุดปลายถึงเส้นกลางทันทีถ้าถึงเส้นกลางคนแพ้ทันทีสีน้ำเงินตอนนี้สีน้ำเงินหมดแรงแล้วสีแสดสู้มาดิฟุตตี้ฟุตตี้ฟุตตี้ปล่อยเชือกนะฟุตตี้อย่าปล่อยเชือกลูกอ้าวอาร์มสู้ตายอาร์มโอ้ยอาร์มบอกว่าไม่เหมือนตาก้าเลยครูโอ้ยไม่รู้ว่าผมทำอะไรอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาร์ม อาร์ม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 มันจะฟาวนะอาร์มอาร์มมันจะฟาวอย่าล้ำเส้นอาร์มมันจะฟาวไป เอาเอาเอาตายนะอาร์มตายเอาเอา
ดึงดึงดึงไป
เอายังได้อยู่เอาเอา วิ่งตามลูกของตนเองนะครับห้ามตัดลูกนะครับใครตัดลูกปรับแพ้ทันทีนะครับอ่าตอนนี้สีน้ำเงินไปแบบชิวๆนะครับไม่ต้องไปสนใจกับอะไรครับสีแสดว่ายังไงสีแสดก็อ้าวสีแสดไปแล้วครับอ้าวสีน้ำเงินก็ว่ายังไงเอาเอาเร็วๆแสดไปแล้วสีแสดไปแล้วสีแสดไล่ไปแล้ว
ลูกลูก
ไปแล้วครับโอ้ยโอ้ยกาฟิลเป็นยังไงครับสีแสดว่ายังไงสีแสดว่าไม่เอานะครับ ไปแล้วครับอ่าอ่าสีแสดนำแล้วตอนนี้สีน้ำเงินอย่าให้กระสอบหลุดสีน้ำเงิน เอาเอา ไม่ยังมาดิเบอร์สิบเก้าเป็นยักษ์สีน้ำเงินไปทำไมไปไปให้มันฮอด เอาวิ่งไปลูกเออโอ้ยเอจะไหนเนาะทาหนูแน่พี่ไอ้ไอ้ไม่ยังเอกมาดิ โอ้ย เอาเร็ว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 สีน้ำเงินเร็ว
Two.
เออสีแสดยิงมา ไปนะครับตอนนี้ต้องเอา ร้านเดียวแต่เส้นบานี่ล่ะเอาสีน้ำเงินว่ายังไงสีแสดสูสีสูสีสีแสดสเตฟานินหลวมคุกเข่าคานลงไปแล้วตอนนี้นะครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินไปเรื่อยๆครับทั้งวิ่งทั้งกระโดดนะครับมันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงมันวิ่งยากขนาดนั้นเลยล่ะเอาไปไปไปให้ถึง ไป เอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินไปแล้วสีแสดยังไงสีน้ำเงินไป
สองสองสามสี่ check one two three
ติดหลังติดเอา เอาอย่าวิ่งอย่าวิ่งตัดลูกอย่าวิ่งตัดลูกเอา
check
ไปแล้วสเตฟานีเอาสีน้ำเงินเป็นอะไรไปหมดแล้วครับตอนนี้
check หนึ่งสองสามสี่ห้า Check one check one two
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ สี
check one
สี
check two one check ทดสอบ
สี สีแสดนะครับสีแสดเป็นไฟชนะ
ระวัง เรืออย่าแตกนะครับอย่าแตกแถวนะครับ ถ้าสีไหนแตกแถวก็คือแพ้นะครับปรับแพ้เลยนะครับ
เลยครับ ชิงความเป็นเจ้าภูเขานะครับไปนะครับตอนนี้เป็นยังไงใครจะเข้าที่หนึ่งตอนนี้มาแล้วครับ
มาแล้วครับขี่พญานาคมาเลยครับไอโฟน
ไปตัดสินตะกร้อให้คู่นะ
เดี๋ยวก็ฮักเขาก็ให้อีก ส่วนสีแสด
ตัดสินตะกร้อหน่อย
สีแสดไว้เลย
เอากระดาษกระดาษกระดาษไปเขียนแต้ม
โอ้ยหันมาคักแท้ กองเชียร์เขาอยู่ซ้ายสีแสดร้อยสิบสองคนนะครับ อยู่พี่เออนั่งสมาธิเชียร์นะครับสีแสดเอ้าคุกคิกอยู่ที่หน้าประตูของสีน้ำเงิน
นับแบบ นับแบบแบบนี้ตั้ง
มาดูครับ ลูกนี้ผ่านมาน้อยสิงห์ โอ้เจ้าเชียร์ครับเชียร์ลูกนี้ไม่คิดอะไรมากมายครับ ส่วนสีที่พยายามเปิดลูกนี้
ตะกร้อหญิงรุ่นผสมนะครับลงสนามเลยตอนนี้นะครับหนึ่งคู่นะครับวันนี้ตะกร้อหญิงรุ่นผสมลงสนามเลยนะครับ อ๋อตะกร้อชาย อ๋อลืมเอาตะกร้อชายนะครับตะกร้อชายแข่งเลยนะครับ ตะกร้อชายเดี๋ยวมีกรรมการไปนะครับเหมือนแต่ก่อนนะครับสิบห้าแต้มเปลี่ยนกันเสิร์ฟ
ครับ ครับ ตัดภาพมายังสนามกีฬาฟุตบอล แม่บ้านระหว่างสีน้ำเงินพบกับสีแสดฮะตอนนี้ที่กลางสนาม สีแสดได้บอลโอ้โหเจ้าเชียร์เปิดขึ้นมา เออเตะหลุยลูกนี้ก็ เข้า
ซูเปอร์สตาร์ของแต่ละทีมเขาจะไม่เข้าใจ
ครับผม
นะครับ ส่วนวันนี้เรามีพิธีกรกิตติมศักดิ์นะครับที่จะมาสอนยูโดในเทอมหน้ามาสังเกตการสอน อาการเล่นกีฬา ระหว่างสีน้ำเงินกับสีแสดครับเปิดบอลขึ้นมาด้วย ผู้เล่นของสีน้ำเงิน ลูกนี้ไม่มีใครลูกออกข้างไป สีน้ำเงินล็อกลูกนี้ แล้วก็ แล้วก็โอ้ยนะครับ ข้ามคาน ส่งมาให้กับ เบอร์สิบแปดลูกนี้กรรมการ เจ้าเคสครับ ลูกออกหรือไม่ออกลูกยังไม่ออกครับเปิดขึ้นมาให้กับเบอร์สิบ พิชยาเจ้าลูกถังปุ้ม โอ้ยหายนะคร เล่นแบบนี้เชียร์ไอโฟนเชียร์ใส่เอสโซนะครับเอสโซนั่ง สีแสดเปิดขึ้นมาลูกนี้ ลูกนี้โอ้ย ยังครับ ยังไม่มี เอาเลี้ยงนะครับดูนะครับ บอลผู้หญิงใครเลี้ยง โอ้โหยังไม่ผ่านเจ้าเชียร์นะครับกองหลังตัวนี้แน่นปึก จุดนะครับเปิดมาลูกนี้ เชียร์มีแค่เอสโซคนเดียว ไอ้ตัวผมดังกว่าเพื่อนเอา กูเบนจะอภัยให้โอ้เอสโซเอาใหญ่เลยครับอ๋อมานี่เอสโซไอโฟน
เดี๋ยวขึ้นมา ก็ไม่ผ่านเจ้ามาสวินนะครับ สองศูนย์ครับ สองศูนย์นะฮะตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สองศูนย์ครับคุณครูพิจารณากรครับ
ละ ศูนย์นะครับผักละคนละศูนย์นะครับผม
ครับคนละศูนย์เป็น สองศูนย์นะ มาแล้วที่ สีน้ำเงิน ที่เจ้าอ้ำโอ้โห คลึงบอลด้วยตรงนี้ปัดไปดิ ก็ยังติด ทีมออกมายังติด ไปได้ไหมไปไม่ได้ โอ้
โอ้โห นี่ครับเตะใส่ตรงนี้
ลูกนี้เขาเรียก เขาเรียกลูก ถ้าเป็นใน skill ของ กีฬาอีฟุตบอลนะครับลูกนี้เขาเรียกลูกอะไรผมก็ไม่รู้ครับ
หลากหลายมันก็ไม่ได้แล้วเนาะเอาสิ ใครไกลที่สุดแล้วกัน ไปไกลที่สุดมาเลยครับ นี่ดิ ครับ
ได้ครับเตะบอลเสร็จนะครับหานักกีฬาไว้นะครับผู้หญิง มอต้นหนึ่งคน ผู้ชายมอต้นหนึ่งคน ผู้หญิงมอปลายหนึ่งคน
เสียงนกหวีดครึ่งหลังดังขึ้นแล้วครับ คู่ชิงชนะเลิศระหว่าง สีน้ำเงินและสีแสดสีส้มนะครับในการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลเจ็ดคน
ด้วยทั้งเล่นไปด้วยก็ได้นะครับ
แล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยบรรลบ ชัดเต็มข้อรอบเต็มแข้งนะครับภาพช้าถ่ายทอดไปแล้ว สองร้อย ประเทศทั่วโลก เอา อัพครับสีน้ำเงินธนากร ธนากรเปลี่ยนลงไปขึ้นกันสันลูกนี้โอ้โห โอ้โหรับไว้ติดมือเลยครับเจ้าบอส โอ้ไม่ธรรมดาครับ ตอนนี้อยู่ที่กลางสนาม นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องถามธนากรพุทธิโสก่อนว่า จะทำได้หรือเปล่าส่งมาที่มานาชวินเปิดขึ้นมายังไม่ผ่านสีแสดครับ คุกคิกอยู่ที่หน้าประตูสีแสด ธนากรเล็งลูกนี้ ยังทำอะไรไม่ได้ไปแล้วครับเจ้ามิ้นโอ้โห ผิวไหวเหมือนสายน้ำ น้องเดียโดนไปเหลืองไปแล้วโอ้โหหลุดไปแล้วครับ เอิร์ดลูกนี้โอ้ยแถมทำไม่ ทำทุนมาให้กับธนากรเปิดมาครับเล่นสองคนเปิดขึ้นมา ทิตินันลูกนี้โอ้โดนเอิร์ธสกัด เจ้ามิ้นเล่นกับธนากรมิ้นธนากร มานาชาวินมานาชาวินกับวันลบ ลำดับต่อไปฟุตบอลคู่พิเศษ วี วี ไอ พี เต็มแมตช์เต็มสนามกองเชียร์ล้น แต่แต่ แต่แต่ เอาละครับครูสมศักดิ์สนับสนุนอีกหนึ่งร้อยบาท มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวจากไหนล่ะจ้างเบิ้งเอาเฮา มาแล้วครับ ลูกหลานของเรา สุดยอดนะครับ จ้างเบิ้ง จ้างเบิ้งนะครับนี่คู่นี่ คู่นี้นะครับชิงเงินรางวัลสามล้านห้าแสนบาท เอาแล้วครับ สัมผัสมือนักกีฬาสัมผัสมือเรียบร้อย สุดจัดจริงๆนะครับ
โอ้ย อ๋ออย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
เปลี่ยนส่ง
เอาทีมลูก บอกต้องมี
ผู้รักษาประตู ของสีแสดนะครับ
เต้แผลเป็นประตู
ดาวเอโซ ตอนนี้ไปโชว์
คุณพี่น้องสมุทรสุขคนเด้อ
โอ้เป็นไง เรียบร้อยแชมป์บอกไก่ก็มั่ว
กีฬาสาธิตของโรงเรียนมหาชัยพิทยาคมนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างสนามกำลังเดินไปไม่ใช่
ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ติดตามชมทาง ถ่ายทอดสดและก็ทางออนไลน์ คู่นี้เราจะ ไลฟ์สดผ่านเพจโรงเรียนด้วยนะครับไลฟ์สดผ่านเพจโรงเรียนด้วย ครับเพื่อให้นักเรียนทั้งสองทีม นะครับได้ เล่นกันอย่างสนุกสนาน นะครับ นอกก่อนนะครับ ออกไปข้างนอกก่อนนะครับตอนนี้ บริเวณของ ความหวังของตัว ยังไงกบไปเชื่อมกบดึงครึ่งดึงแล้วไปไงมองหน้ามองหลังยังไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนให้ใครให้ใครบอกกันแล้วเสร็จโอ้โหของบอลไม่อยู่นะครับบอลมารับถึงเจ้าบอมบอมบอกว่าไปลาเลยบอม โอ้โหลูกนี้ เช็คพาวเสียงเช็คพาวเสียงเอาโถถึงกันจะกอบจับบอลได้ยังไม่ผ่าน จะเรียกยังไง โอ้ แทนคุณเซฟไปแล้ว
สายตาให้ดู
เอาลูกเตะมุมครับเจ้าแอมแอมบอลมาตั้งตั้งวางไว้ที่ปากประตูมาถึงไหนไม่ถึงโอ้โหมงเช็ดออกมาไม่ได้เจ้าคิวคิวให้วินต้าวินต้าให้คิวคิวหนึ่งเล็กผ่านหนึ่งผ่านสองผ่านสองติดเต็มเหมือนเดิม เอาละครับ เอาละเอากองหลังสีส้มลำเลียงบอลขึ้นมาผ่านหนึ่งผ่านสองขึ้นกันเลยเว้ยเอาละครับโอชิปไปสวยๆโอ้โหเอาละครับเจ้าบอลเอาแล้วเฟรมเฟรมเฟรมยังไงยิง ยังอยู่ ไม่ผ่านเจ้าไส้ติ่งไปมาเนี่ย เจ้าไส้แตกเปลี่ยนตัวเข้ามาแล้วเอาละครับเจ้าคิวผ่านหนึ่งผ่านสองคิวลำเลียงมาแล้วครับปีกซ้ายของสีน้ำเงินคิวให้ใครคิวลำเลียงไปได้แล้วยิ้มคิวหนึ่งลำปีเก้าเปิดมาไม่ถึงเจ้ากอบยังติดเจ้าพับเจ้าพับยังปฏิเสธไม่ได้ห่างกันมันยังอยู่อยู่ไหนอยู่ที่เจ้ากอบดึงขึ้นขึ้นเจ้าสกัดออกไปได้จิ้มออกไปได้ เอาละครับลูกทุ่มของสีเสด โดยเจ้าแอมแอมมองหน้ามองหลัง ทุ่มมาที่เจ้าเฟรมเฟรมตะวันยิงโอ้ ไม่บอดบอดบอดยิ้มให้ เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ดไม่ผ่านพี่องอาจพี่องอาจเปลี่ยนออกไปได้ แก๊บแก๊บดึงดึงโดนจิ้มไปหนึ่งทีแก๊บเปิดไปเจ้าโบ๊ทได้ไหม ยังติดนาริเซ
คุณสุกเกษมไปสองลูกนะครับ พุ่งขึ้นมาแรงนะครับตัวใหม่กันเลยนะครับวันนี้ แทนคุณนะครับ หญ้าได้เตรียมสวยงามนะครับ วันนี้ ผู้เอกชัยชัยราชนะครับเครื่องเสียง
บ๊ายบาย
บริการประทับใจ
เบิ่งแนวมันเป็นป่า
ดังชัดนะครับไม่ เพชรอยู่ไหนเพชรอยู่ไหน เพชรอยู่ไหนนี่ เลยบอกว่า ไม่เข้า เอาแล้ว เข้าหรือไม่เข้า ไม่เข้าหรือจะเข้าไปครูสมศักดิ์มองอยู่ ผมบอกว่าแม่เลยเพียนแม่เลยเพียนแม่เลยเพียนใส่ขวาเพียน ฮึบ หนึ่งร้อยบาท เรียบร้อย โอ้ยยันขามค้างนิ้วกันเซเว่นเอา เรียบร้อย
พิธีปิดครับนักกีฬาทุกสีเตรียมตัวเข้าสู่พิธีปิดครับ ให้เวลาเก็บขยะเคลียร์สถานที่ตัวเอง ห้านาที แต่ละสีนะครับดูแลความเรียบร้อยตรงพื้นที่ตัวเอง นะครับ คุณนะครับแม่ค้าร้านขายของทุกท่านนะครับที่สนับสนุนนักกีฬา นะครับ
ครับผมขอบคุณครับเสียง
ลูกๆนักเรียนนักกีฬาที่ น่ารักทุกคนครับ ตลอด ระยะเวลาที่พวกเรานั้น ได้ร่วมกันทำกิจกรรม ในการแข่งขันกีฬาภายใน ครั้งที่ สามสิบสาม ครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในนามของ คุณครูนะครับในนามของผู้ปกครอง ขอชื่นชม นะครับขอชื่นชมพวกเราทุกคน ทั้งสองคณะสี ขอบคุณคุณครูครับที่ดูแลคอยให้คำปรึกษา ขอบคุณท่านผู้ปกครองผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้กิจกรรมครั้งนี้ บรรลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณน้องๆนะครับนักศึกษาสังเกตการสอน ทั้งเจ็ดท่านนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสภานักเรียน ของโรงเรียนมหาชัยพิทยาคม ที่เป็นตัวจักรสำคัญ เพราะนั้นเดี๋ยวขอมอบรางวัลพิเศษให้กับสภานักเรียน เชิญตัวแทนครับ เชิญตัวแทนสภานักเรียนมามอบมารับรางวัลพิเศษ มาหลายคนก็ได้นะครับเชิญเชิญเรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการสีทั้งสองคณะสีนะครับที่ทำให้กิจกรรม ลุล่วงสำเร็จ ขอบคุณลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับที่ได้ ทำให้งานนี้ พิสูจน์ตัวเองพิสูจน์พวกเราได้ว่า เราคือลูกมหาชัย เรารักมหาชัยพิทยาคม เราจะรักและสามัคคีกัน นะครับเพื่อ ให้ เป็นที่ประจักษ์ ของสังคมและก็ชุมชนในอนาคต นะครับ รางวัลทุกรางวัลที่ พวกเราได้รับไป มันไม่ได้มีค่ามากกว่า สิ่งเกิดสิ่งที่ทำให้พวกเกิดพวกเราเกิดความภาคภูมิใจ ที่ทำให้งานนั้น สำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีนะครับ บางคนมีส่วนใจพวกเราทุกคน ขอให้ พวกเรามีสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพจิตที่มั่นคง สุขภาพใจที่เข้มแข็ง รัก ในโรงเรียนมหาชัยพิทยาคมตลอดไปขอให้การกีฬาโรงเรียนมหาชัยพิทยาคมนั้น จงเจริญ ชัย ชัย ชัยชัยชัย ขอปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียน มหาชัยพิทยาคมณบัดนี้ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือครับนักเรียนครับโอ้โห วันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ครูจะปล่อยนะครับ เพื่อแสดงถึง หนึ่งลูกเนี่ย นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน นักกีฬาทั้งหมดแถวตรง เราจะร่วมกันร้องเพลงมาร์ชโรงเรียนนะครับ
มหาชัย พิทยาคม เป็นวิชาการด้านกีฬาและดนตรี ทุกชีวิตมีไมตรีผูกสัมพันธ์ มหาชัย พิทยาคม เราอบรมคุณธรรมอันสร้างสรรค์ คุณครูดีนักเรียนเก่งประชาผูกพัน ชั่วนิรันดร์คงคู่แผ่นดินไทย
ครับขอบคุณนักเรียนทุกคนนะ
หิว ก่อนละแอนรู้แม่ตาอยู่ท้องก่อนละ